เวลาเป็นภาพนะ
โค้ง
อ่าเพราะว่า จำลองแล้วจำลองเหตุการณ์แล้วจับต่อเลยครับจับต่อเลยครับอ่า
แถวแถว
อ่า
เรื่องเปลี่ยนแบตไฟหมดเลย ต้องเอาฟืนใส่แทนเลย
หลวงปู่ เอาตั้งใจครับตั้งใจเอาอย่าพูดเรื่องอื่นตั้งใจ นะ นึกถึงท่านพ่อพญาพิชัยดาบหัก แล้วจากนั้นก็กรวดน้ำอุทิศถวายให้ท่าน ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปกะเลโพธิกะเลตะหิงตะหิงตาธรรมทาเนนภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตตวิหารมันทะเล เทลาจมัจฉานวกาจภิกขโว สาลามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจอิสลาสัพปานปูชาสุปิตาภวันตุเต ชะลาพุชาเยปิจะอัญจสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสกโรนตุสังขยังธาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัตถราชปุคราสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายจะหิตายจะอัมเหรักตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติภา ญาณ อริยปเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทาลังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวายสัตตานังสมิตตังเมสุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตรจังนิจังลักขันติปุตกังเอวังธัมเมนราชาโน ปะชังลักขันตุสัพพทาเอาว่าพร้อมกันเอวัง ชาชาเตนะราชาโน
ราชาโน
ปะชังลักขันตุสัพพทา
รักขันตุสัพพทา
อ่าอันนี้ถึงท่านแล้วท่านรับทราบแล้ว ขอท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักเมื่อทราบด้วยญาณวิถีทางใดทางหนึ่ง พวกคณะดอกบัวกลางน้ำพวกเราทุกคน ขอถวายกุศลนี้ให้กับท่านพ่อเสวยในสุคติในสัมปรายภพนั้นด้วยเถิดสาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิเอาลาท่านพ่อและพระรัตนตรัยพร้อมกัน พระรัตนตรัยอยู่ข้างบนโน้นอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิเอาเชิญแม่นีถ่ายรูปได้สิบ
หนึ่งสอง อีกรูปนะคะ
ได้หมดจะได้ไปอยู่ทางนี้
แฟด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 เยอะแฟดเยอะ
เห็นนะ
ดีไหม เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้เราไปท่อง ไปท่องให้ได้ ท่องคำกรชอบใจคำกร